ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำสคริปต์รีวิว Suzuki Carry Van ปี 2025 ให้คุณเป็นภาษาไทยยาวประมาณ 800 คำโดยเริ่มต้นด้วยประโยคต้อนรับช่องของคุณตามที่คุณต้องการ และรวมทุกหัวข้อ ภายนอก ภายใน สมรรถนะ ความปลอดภัย จุดเด่น ราคา และสรุปไว้ในย่อหน้าเดียวแบบไม่มีหัวข้อย่อยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง ชื่อช่อง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถตู้เล็กที่ถือว่าเป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการขนส่งขนาดย่อมในประเทศไทยอย่าง Suzuki Carry Van รุ่นปี 2025 ซึ่งในโฉมใหม่นี้ Suzuki ได้ปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยและลงตัวมากขึ้น ภายนอกมาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนทรงเหลี่ยมดีไซน์ใหม่ที่ส่องสว่างชัดเจน กระจังหน้าโครเมียมลายเส้นเรียบหรู เสริมด้วยกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถเพิ่มความกลมกลืน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่มีความแข็งแรง ช่วยให้ลมไหลผ่านได้ดีและยังคงขนาดกระทัดรัดที่เหมาะกับการวิ่งในตรอกซอกซอย หรือถนนแคบๆได้อย่างคล่องตัวด้านท้ายติดตั้งประตูบานใหญ่เปิดกว้างเพื่อความสะดวกในการขนถ่ายสินค้า ส่วนภายในแม้จะเน้นความเรียบง่าย แต่ก็ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งเบาะนั่งหุ้มวัสดุทนทานรองรับการนั่งเป็นเวลานานแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆ จัดวางอย่างเป็นระเบียบพร้อมช่องเก็บของหลายตำแหน่งเพื่อเพิ่มความสะดวก พวงมาลัย Power ช่วยให้การขับขี่สบายขึ้น แม้ในพื้นที่แคบหรือการเลี้ยวถี่ๆระบบปรับอากาศทำงานได้เย็นเร็ว เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของบ้านเรา ส่วนสมรรถนะนั้น Suzuki Carry Van 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ให้กำลังเพียงพอสำหรับการบรรทุกและขับขี่ในเมืองหรือระยะทางไกล เกียร์ธรรมดา 5 สปีดตอบสนองไวประหยัดน้ำมันได้ดีรองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดราว 945 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ทั่วไป ด้านระบบความปลอดภัยแม้จะไม่หรูหรามาก แต่ก็มีพื้นฐานครบถ้วนเช่นระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก ถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับ เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัติ โครงสร้างตัวถัง TECT ที่ดูดซับแรงกระแทกได้ดีรวมถึงกระจกบังลมหน้าแบบนิรภัย จุดเด่นของ Suzuki Carry Van ที่ทำให้คนไทยหลายคนเลือกคือความทนทาน ดูแลรักษาง่ายอะไหล่หาง่ายราคาถูกและที่สำคัญคือพื้นที่ภายในที่สามารถปรับแต่งได้ตามการใช้งาน ไม่ว่าจะทำเป็นตู้แช่ ตู้ขายกาแฟ หรือรถส่งของนอกจากนี้ยังมีรัศมีวงเลี้ยวแคบเพียง 4.4 เมตรทำให้คล่องตัวมากในพื้นที่จำกัด ส่วนราคาจำหน่ายในประเทศไทยรุ่นปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 395,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ และในมุมมองสรุป Suzuki Carry Van 2025 คือรถตู้เล็กที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการขนาดเล็กและกลางได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งความทนทานประหยัดคล่องตัว และสามารถปรับแต่งได้หลากหลายใครที่กำลังมองหารถคู่ใจสำหรับธุรกิจหรือใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าต้องการผมสามารถเพิ่มเวอร์ชันนี้ให้มีโทนการเล่าแบบสนุกและดึงดูดคนดูมากขึ้น เหมาะกับการใช้ใน YouTube ได้ด้วย